สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Matamnatt นะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะคะ ซีรีส์ปลูกผักของเรานะคะ EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 เนาะ EP ที่ 2 เนี่ยเราก็ได้เอาเมล็ดผักนะคะลงดินไป ผ่านมาประมาณจะ 1 อาทิตย์แล้ว วันนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเมล็ดผักที่เราลงไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันนี้มันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้เย่ให้ดูความร้อนของแดดนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ย 4 โมงเย็นนะ แต่ว่าแดดยังจ้าอยู่เลยนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนสำหรับยุโรปเนี่ยพอเข้าหน้าร้อนเนี่ยกลางวันก็จะค่อนข้างนานนะคะ แบบบางประเทศเนี่ยคือ 3 ทุ่มนะ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินเลยนะคะ อย่างเราใช่ไหมเราอยู่ที่ออสเตรียใช่ไหมคะ พระอาทิตย์เนี่ยก็จะตกดินประมาณ 3 ทุ่มครึ่งหรือประมาณ 4 ทุ่มนะคะ บางทีแบบว่าเลิกงานออกจากที่ทำงานมา 4 ทุ่มเนี่ยแบบฟ้ายังแบบสว่างสว่างสลัวสลัวอยู่เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติมาก ถ้าใครแบบจะมาเที่ยวยุโรปแบบ ชิลๆนะคะ แบบไม่ฝนไม่หนาวแล้วก็ได้เที่ยวนานๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้มายุโรปในช่วงหน้าร้อนจะดีมาก ทุกคนคะ และนี่ค่ะก็คือผักที่เราลงเมล็ดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบว่าแย่งกันโตขึ้นมาแล้วนะ ก็อันนี้นะคะเป็นผักคะน้านะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นผักบุ้งนะ สำหรับผักบุ้งนะคะ ก็จะปล่อยให้มันโตอยู่ในนี้เนี่ยแหละ เพราะว่ามันก็คงแบบว่าถอนต้นกล้าไปปลูกไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าต้นไหนที่มันกินได้เนี่ย เราก็จะเอาไปกิน แล้วก็ที่เหลือที่มันแบบต้นผอมๆเล็กๆเนี่ยก็จะเก็บไว้ให้มันออกดอก แล้วก็เอาเม็ดไปทำเมล็ดพันธุ์ในปีต่อไปนะคะ ส่วนผักคะน้านะคะ เดี๋ยวจะรอให้มันโตกว่านี้นะคะ แล้วก็พอมันโตมากกว่านี้เนี่ย เราก็จะย้ายเอาไปลงดินในกระถางที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ต้นที่เหลือเนี่ยก็จะปล่อยให้มันโตจนออกดอก แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้สำหรับปีหน้านะ โอเคค่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าผักงอกนะจ๊ะ คือไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรเลยทุกคนก็คือพอปลูกแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำนะคะ เฉพาะตอนเช้าวันละ1ครั้ง เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยอากาศมันค่อนข้างเย็นเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำค้างค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไม่ได้รดตอนเย็นก็คือรดแค่ตอนเช้าอย่างเดียวเนาะ ซึ่งการที่ไม่ได้ดูแลอะไรมันมากเนี่ย แล้วมันยังเกิดเนี่ย ทุกคนมันมาจากพลังการมูล้วนๆเลยทุกคน หลังจากที่ค้นพบแล้วว่าเรานั้นปลูกผักก็โตเหมือนกันนะคะ เราก็เลยจะทำการปลูกผักเพิ่มนะคะ ซึ่งผักที่เราจะปลูกเพิ่มที่ยังมีเมล็ดอยู่นะคะ ก็จะเป็นผักชีนะคะ แล้วก็มีกะเพรานะคะ ที่เราจะปลูกเพิ่มก็เดี๋ยว คืนนี้เดี๋ยวจะทำการแช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเอาเมล็ดมาลงดินกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น กะเพรานะคะ แล้วก็มี ผักชีฝรั่งนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ผักชีจีนก็คือผักชีทั่วไปเราเนี่ยแหละใช่ไหม ที่เราแบบเอาไว้โรยหน้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอามาแช่น้ำนะคะทุกคน จริงๆเนี่ยเรายังมีผักกวางตุ้ง กับโหระพาด้วยนะ แต่ว่า ยังไม่มีเขาเรียกอะไรกระบะสำหรับปลูกอะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันเนาะ ก็เดี๋ยวปลูก2อันนี้ก่อน ตอนแรกใช่ไหมคะทุกคนเราก็มีแพลนว่าเราจะปลูกผักชีกับกะเพราใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าดินเราอะไม่พอที่จะปลูกทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตปิด ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาดินที่ไหนมาปลูกนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกที่จะปลูกแค่กะเพราอย่างเดียว แล้วก็ผักชีก็ยกยอดนะคะ ไปเป็นในครั้งต่อไปละกันเนาะ
อันนี้นะคะก็เป็นเมล็ดกะเพราที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ ส่วนถังนี้นะคะก็เป็น ถังที่เอามาจากที่ทำงานนะคะ ก็เจาะรูแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ดินนะคะ ทุกคนเมล็ดกะเพรามันเล็กมากเลยเนาะ ดูสิ คือ ยังไงหยิบไม่ขึ้นน่ะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวเราจะ เทลงไปทั้งน้ำละกัน เพราะมันหยิบไม่ขึ้นน่ะทุกคน อย่างนี้เนี่ยแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาดินนะคะกลบหน้านิดนึงแล้วก็จะรดน้ำนะคะ
โอเคค่ะทุกคน EP ที่ 3 ของเราวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วเนาะกับการอัปเดตนะคะ ต้นอ่อน ต้นกล้าผักแล้วก็ลงผักกะเพราเพิ่มนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะมาเอาต้นกล้าคะน้าเนี่ยลงดินแล้วก็มาอัปเดตต้นกะเพราของเรานะคะว่ามันจะโตหรือว่ามันจะตายนะคะเอ้ยแต่เมื่อกี้ลืมไหว้แกฉันลืมมูแต่เหอะมูไปครั้งที่แล้วแล้วมันก็น่าจะส่งผลถึงกันได้อยู่นะคะคิดว่า โอเคค่ะทุกคนใครได้ดูซีรีส์ปลูกผักของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้ามาอัปเดตผลงานการปลูกผักของเรากันต่อไปนะคะสำหรับคลิปวันนี้ต้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยเราอะเฮ้ย เราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็วขอบคุณค่ะคุณผู้ชมก่อนเราด้วย เฮ้ย สวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ